แล้วหนูจะได้อะไร ทุกอย่าง ที่ลูกอยากได้
คุณเบลคะ วันนี้มีประชุมนะคะ
ไม่ ไม่ เจ้านายคะ
นายอยู่ฝึกแผนกไหนอะ เราฝึกแผนกเลขานะ
สรุปวันเกิดเจ้านายอยากได้ธีมแบบไหนคะ
ไม่รู้อ่ะ ปกติหนูไม่ค่อยอินกับวันเกิดเท่าไหร่ เกิดก่อนเป็นพี่ แล้วเกิดหลังแบบนี้ เป็น
ผม
อ้าว
กราฟครับ มาฝึก เป็นผู้จัดการเอ้ย ผู้ช่วยผู้จัดการครับ
กราฟเหรอ ฉันรู้จักกันมาตั้งนาน ใช่นะ
ฉันก็รู้จักแกมาตั้งนาน ปกติไม่เคยเข้าบริษัท มันยังไงกันนะ ดิว
เชล ตีมลูกโป่งไงนะ
ก็ใช่นะสิ ก็เจ้านายบอกว่าตามใจฉัน ฉันชอบลูกโป่งก็เลยเลือกอันนี้ ง่ายดี
เกิดใครกันแน่วะเนี่ย
สวยดีออกนี่ดูสิ
เข้ามาแล้ว เข้ากัน โคตรหิวเลยวันนี้
ไอเอ เฮ้ยไปแล้ว
อะไรไปไหนไม่ได้กินข้าวเลย
มานี่ไม่กินใช่ปะ มานะ พอแล้วเนาะ ไปเร็วไปก่อนแล้ว
คำเดียวเนี่ยนะ
เดี๋ยวค่อยกลับมากิน
แกเดี๋ยวสิ เอ้า แล้วนี่ใครจะช่วยฉันทำลูกโป่งอ่ะ เนี่ย เหนื่อยอ่ะเนี่ย
หนูไง
หืม หวานมาก อร่อยอ่ะ
อันนี้เครื่องดื่มอีกแก้วที่อยากให้ลองค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ขอลองหน่อยนะ อืมอันนี้ก็หวาน ดิวปะ
เดี๋ยว
หวังว่าจะชอบนะ
อยากได้บ้างอ่ะ นั่นดิ
ทองม้วน
เจ้านายจับต่อเลยค่ะ เฮ้ยจะได้ของใครอ่ะ โอ้โห เหลือเยอะเลยนะเนี่ย นี่ ฮะ
ได้ของเชล
ว้าย ว้ายจะได้ของฉัน นี่ เจ้านายคะ ไม่ชอบก็ยิ้มไปก่อนนะคะเจ้านายถ่ายรูปไปก่อน
น่ารักจ้ะ
ค่ะ อะไรนะคะ
ใส่หน่อยสิ
ได้เลยค่ะ น่ารักจริงด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
มาแม่มาถ่ายรูปกันมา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 
สดใสมากน่ารัก
หวัดดีปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่เฮิบเออเฮิบยักคิ้วยักไหล่ยักไหล่ยักไหล่ออกมาเต้นเอวลอยโชว์ไหล่โชว์ไหล่โชว์ไหล่แล้วคืนนี้จะว่ายังไง ยังไง ยังไงคะลาทีลาทีเรามาส่งปีเก่าเราต้อนรับปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ลาทีลาทีเราไม่ควงคนเก่าเราจะเอาคนใหม่ ปีขันปีวอกปีเถาะปีไก่ปีชวดปีหมูหรือจะมีหนูปีใหม่ร่ำรวยสุขีเป็นเศรษฐีรุ่นใหญ่ Happy New Year สวัสดีปีใหม่จ้า
ธีมลูกโป่ง ในวันเกิดของคนที่กลัวลูกโป่งมาทั้งชีวิตเนี่ยนะ เป๊กเลยดิ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยห้ามสิเดี๋ยวอุ้ยเมาแล้วเมาแล้ว
เฮ้ย
บ้า